กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้กะมาพ้อกับบ่าวโต้แชนแนลคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวโต้มาอยู่นาบ้านห้วยยางเนาะ มื้อนี้มาหลิ้นนำป้า เอาซิ่นไหมแล้วกะส่งมาให้อันป้ากับลุงเนาะมื้อนี้ แล้วกะสิให้เพิ่นลำจักกลอนหนึ่งให้ฟังก่อนเมือเนาะ นี่ตอนนี้เพิ่นกะนุ่งซิ่นแล้วเนาะ ซิ่นไหมเอามาให้กันใส่เรียบร้อยแล้ว แล้วกะส่งขายาวโตหนึ่งเนาะให้ผัวเพิ่นน่ะ ตอนนี้ลูกน้อยเพิ่นกะกำลังนอน เดี๋ยวสิให้อันลำอันกล่อมลูกนอนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดกินเนาะพี่น้อง ต้มหยังป้า
ต้มไก่
ไก่เนาะ มาเบิ่งต้มไก่ ต้มไก่ ไก่ผู้หรือไก่แม่
แม่ แม่ แม่
ไก่แม่ใหญ่ ว้า หมากพริกเนาะนี่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หมากพริกก็ได้ ดู งามๆ เนาะ กินต้มไก่เนาะมื้อนี้ นี่ก็อยู่เทิงเฮือน เอ้ย เทิงเถียงเพิ่นเนาะ โซลาร์เซลล์เพิ่นนี่ก็มีแต่แผงเนาะ บ่ได้มีแบตดอก
เขาเจ้าบริจาคให้โซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ลุงคำเอามาให้ แต่ว่าแบตนี่เพแล้ว แบตใช้งานบ่ได้ ก็เหลือแต่หม้อสากอันนี้ หม้อสาก แล้วก็สิมีแผงโซลาร์เซลล์เนาะนี่ อยู่ตาราง หากบ่มีไฟฟ้าคือเก่าแหละ ก็เวลาสากแบตก็ต้องมาสากอยู่บ้านเนาะ
นี่บ่ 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 ชมวิวบ่
อ้าว ลำอยู่นี่เลยแล้วแหละนี่ ให้ลูกนอนอยู่ทางนั้นเนาะ ย่านลูกตื่น ลำแบบ ลำก่อนกล่อมลูกนอนน่ะ มีบ่ลำก่อน
โอ้ย นอนสลาหลับตาลูกแม่สิกล่อมฮะ
<laughs>
ไผบ่มีนะผู้
เอามาเป็นลำนะ แบบลำได้
ก็ลำกันละเนี่ย
ลำ ลำ มันได้ก็ได้
จ้า สบายดี ข่อยสิลำเรื่องกล่อมลูกเนาะ สู่ท่านฟังเนาะ มื้อนี้เนาะ เอย นอนสลาหลับตาแม่สิกล่อม แม่นี่หอมฮักเจ้าจั่งมาเผาแม่นกล่อมนอน มื้อนี้อากาศฮ้อนแต่ลมวอนวีวอน ให้เจ้านอนซะเด้อแพง ลูกแม่แพงตาข่อย ให้เจ้านอนสาลาบุตตาเอ้ย ลูกหลาแม่ แม่สิไปมื้อไฮ่ เอาหมากสีดามาต้อน คันแม่ไปมื้อหน้า แม่สิเอาหมากหลอดมาให้เจ้านอนสะแก้ว อีแม่แพงนอนสาเด้อเอ้ย โอ้ย โอ้ยน้อง นอนสาเด้อเด้อเจ้า แพงตาลูกหล้าแม่ เจ้าผู้เป็นผู้ฮู้ นอนสาแก้วลูกแม่แพง แม่นี่ฮักเจ้าฮักห่อถนอมแพงเด้หนอ แต่มันจำเป็น บ่มีไผสิอยู่สวนนาห่าง ให้เจ้านอนสาลา บุตตาแพงแม่นี่โกมแพงเอ้ย ให้เจ้านอนสาก้อนแก้วของข้อยอีแม่แพง มื้อนี้แม่คิดว่าสิไปไฮ่มานาสวน ให้บุตตานอนเด้อ อย่าตื่นนอนเวลานั้น คันแม่ไปดนลาสิคืนมาดอกหาอ่อน อย่าพาฮ้องพาไห้แพงข้อยลูกหล้าเอ้ย โอ้ยลูกแม่เอ้ย มื้อนี้เนาะ อากาศฮ้อนแต่ลมพัดแฮงๆ แพงเอ้ยแพงให้หลับตาอย่าให้โหโตน ให้เจ้านอนซะเด้อล่ะ แพงตาเอ้ย ลูกหล้าแม่ แม่เด้อหนอ ให้เจ้านอนสา แม่สิไปมื้อไฮ่แล้ว นอนสาแก้วเอ้ย ให้ละนอนเด้อแพงเด้อเอ้ย โอ้ยหนอเอ้ยละนา
จบบ่
จบแล้ว
ม่วนๆ พี่น้อง กดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิบ่ได้ลำหยังหลายเนาะ เอาแค่หนึ่งกลอนนี่แหละ เพราะว่าเอาอันซิ่นไหมมาให้เพิ่นเนาะ เพิ่นก็ใส่ก็พอดีเด้ พอดีบ่ป้า
งาม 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 งามหลาย
ขอบใจหลายๆ มื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเพิ่นนอนหลับเนาะ เพิ่นลำกล่อมแล้วก็ นี่ก็มาให้เพิ่นลำใหม่แหละพี่น้อง
กูลำมาถึงแหละ ลำกล่อมลูก ตัวคุยนะ เขาที่สิเกี่ยวเลยค่ะ ที่เกี่ยว เรือเติมที่เกี่ยว
ตอนนี้ข้าวกะเริ่มเขียวแล้วเนาะ มื้อสุดท้ายเนาะ สิมาดำก็อยู่นี่ ก็ฝนตกฮำได้อยู่นี่ นี่ก็คอกไก่เพิ่นเนาะ ตะกี้เพิ่นลำอยู่ในเตานะเด้พี่น้อง ที่ข้อยมาถ่ายกับบ่าวลาวอะเนาะ มื้อนี้ก็ขึ้นมาลำอยู่เทิงเถียง แม่น้องฟ้าใสกะกวยอูหลานเพิ่นเนาะ ลำให้ฟังแหน่แม่น้องฟ้าใส
ลำบ่เป็น
เอาให้ป้าสอนลำ
บ่ได้ดอก
ลำดู ฮะ
มีแต่
กินแล้ว เอ้า
ลำเป็นนะแล้ว
โอ้ ลำเช็ดทาก็ได้นะ ลำให้ฟังแหน่
จะเอาบทอีแม่มาจะกินค่ะ เมื่อกูว่าลืมบทอีแม่เขาบ่มาส่งก็ได้ละปัน อยากจะมาเอาไปทิ้งก็ได้
อันนี้ก็คือลูกชายเพิ่นเนาะ ลูกชายผู้เดียวได้เพิ่นนี่ ลูกชาย จักปีแล้วลูกชายเจ้า
นี่นะ 6 ปีปลาย สิเข้า 7 ปีแล้ว
โอ้ 6 ปีเนาะ
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวแล้วนี่ นี่ก็ลูกสาวอีก ผู้นั้นก็ลูกสาวเนาะ ผู้ใหญ่นี่อยู่ไทยเด้ ผู้อายุ 13 14 ปีอยู่ไทย
หาก็ไป
ไปได้ประมาณสิเข้าเดือนแล้วบ่
ได้แล้ว บ่ได้แพงเด้อ เงินเดือนก็ 5,000
เฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เงินเดือนเขาให้ 5,000 เนาะ
คุณนายเนาะ มันให้เก่งเนาะ
เป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ฟังลำกล่อมลูกเนาะมื้อนี้ เพราะว่าพอดีถึกจังหวะอันลาวกล่อมลูกลาวนอนนะมื้อนี้ ก็เลยแบบให้ลำแบบกล่อมลูกนอนให้ฟังแหน่เนาะ ลาวก็ลำออกมาก็ถือว่าโอเคอยู่ได้พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิอันมาอัปเดตมาถ่ายเรื่อยๆแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเอาอันซิ่นไหมมาให้อันป้าเนาะ แล้วก็โส้งขายาวตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็อยู่นาห้วยยางเด้อมื้อนี้ นี่จะเป็นตารางเถียงเนาะ ก็สิมีต้นหมากกะทันนี่เนาะ ต้นหมากกะทัน แล้วก็หมากสีดาก็มี แล้วก็หมากหุ่งก็มีเนาะ ในสวนนี่ก็มีหมากหุ่ง หมากกระถินเนาะพี่น้อง อากาศอยู่นาก็ดีเด้อมื้อนี้ อากาศแบบแดดอ่อนๆ นี่แหละพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาอากาศดีเนาะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาชมเนาะ ก็อยู่บ้านห้วยยาง เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ใครอยากมาฟังลำด้วยตัวเองก็มาได้เด้อ เอาเนาะพี่น้อง กะสำหรับในมื้อนี้เนาะ การร้องการลำของป้าเฮามื้อนี้ ลำเรื่องอันรัศมีเนาะพี่น้อง กะบ่ได้ถ่ายหยังหลายเนาะ กะคือเฮามาหลิ้นหั้นแหละ แล้วกะเอาเครื่องมาให้เนาะ กะมื้อนี้เนาะ บ่าวโต้มา กายมาในหนทางเนาะ มื้อนี้เห็ดออกเด้อ ผู้ใดอยากกินเห็ดละโงกเนาะ เห็ดละโงกออกแถวทางนี่ กายมาซื่อก็ได้หลายดอกเติบแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาให้เบิ่งเห็ดละโงกงามขนาดเนาะ เก็บมาดอกหนึ่ง เดี๋ยวเอาเห็ดละโงกมาเบิ่ง นี่เนาะ เห็ดละโงกแบบสดๆเลยนี่ เฮาได้ใหม่ๆเนาะ กายมาในหนทางแหละ แล้วก็ได้มาดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ เอาละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะ คลิปนี้กะบ่าวโต้สิขอโตเมือเฮือนแล้วเด้อพี่น้อง กะสำหรับผู้ใดเบิ่งจบกะขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะ ที่เบิ่งคลิปในมื้อนี้ กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโต้ Channel แหน่เด้อพี่น้อง กะขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ